สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ ก็มาอยู่กันในเกม Pokemon Heart Gold Randomizer Nuzlocke กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็หลังจากที่เรานะครับ จับ Pokemon มาได้ 1 ตัวนะฮะ ก็คือน้องมังกรตัวนี้นี่เองนะฮะ ผมก็มาเอาน้องที่ Pokemonเซ็นเตอร์นะครับ ถัดไปนะครับเราจะต้องไปที่ร้านขายดอกไม้ข้างๆยิมลีดเดอร์นะครับ เพื่อไปเอาบัวรดน้ำนะครับ ที่เป็นบัวรดน้ำซินิกาเมะนะฮะ เอาไปรดน้ำนะครับในส่วนของอุซอกกี้นะครับที่ขวางทางอยู่ทางที่เราจะไปเมืองใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปตรง ยิมนะครับที่เราสู้ไปเมื่อ EP ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับข้างๆเลยนะครับ มันจะเป็นร้านขายดอกไม้นะฮะ เข้าไปด้านในนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปคุยกับ NPC นะครับผม จะได้ในส่วนของโบรดน้ำมานะครับผม เนี่ย เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราผ่านยิมลีดเดอร์มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็จะกลับไปทางจุดเดิมที่เราไปเมื่อ EP ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ขึ้นไปทางด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ทางลัดไปนะฮะไม่ โดยที่เราไม่ผ่าน National Park นะครับ ครับถนนหมายเลข 35 นะครับ ตรงนี้เราก็เคลียร์หมดแล้วนะ ถนนนี้มี Pokemon ในตำนานด้วยนะ <laughs> โคตรโหดเลยนะฮะ โอเคครับเราก็มาถึงในส่วนของอุซอกกี้แล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็น อุซอกกี้หรือเปล่านะ หรือว่ามันจะ randomizer เป็นตัวอื่นนะ เดี๋ยวดูกันนะฮะ เพราะว่าเราเล่น ROM เป็น randomizer นะ จัดไปอุซอกกี้หรือเปล่า เอ้า เป็นมันไทยเฉยเลยครับ ไม่ใช่อุซอกกี้นะฮะ เอ้า <laughs> ปกติต้องเป็นอุซอกกี้ไม่ใช่เหรอ อ่ะโอเค เลเวล 20 นะฮะ เดี๋ยวเราจับเก็บไว้ จริงๆแล้วถ้าเป็น original game นะครับ มันจะเป็นโอซอกกี้นะ ที่เป็น Pokemon ต้นไม้หินนะครับผม อันนี้มันเป็นมันไทยนะ เป็นปลากระเบนนะครับผม อ่ะ โอเค เราก็จับไปนะครับ มันเป็น Pokemon น้ำนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ การที่เราจะอัดมันเนี่ย ใช้ตัวนี้คงไม่เหมาะนะครับ เชลดอนคงไม่ไหวนะ เดี๋ยวเอาลิซ่ามาเป็นตัวบังหน้าก่อนแล้วกันนะฮะ คิดว่าน่าจะทน damage แล้วก็สวนกลับได้บ้างนะฮะ โดยที่ไม่ให้มันไทยมันตายนะครับ โอเค โอ้โห โดนท่าน้ำด้วยครับ เฮือ2เท่าครับ โอ้เกือบเหมือนกันนะ1ใน4นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจัดเดนพันก่อนแล้วกัน เลือดลดนะครับ เดี๋ยวดูเลือดนิดนึงนะฮะ เดนพัน เอ้าอ่านไม่เข้านะครับโหและดูดเดิมนิดเดียวนะครับ โหเจอ Secret Power นะครับ เอานิดเดียวเหมือนกันโอเคได้อยู่นะฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะโอเค อันนี้มีท่าโจมตีไฟฟ้าด้วยนะแต่คิดว่าลองดูแล้วกัน โอ้โหดอโคเทลครับ หนักๆเลย มา ลองดูครับ ลองดูครับ ไม่คิดว่าจะตายหรอกอาจจะเหลือประมาณไม่เหลืองก็แดงนะฮะ เพราะว่ามันไทยเนี่ยเป็นว่าน้ำแพ้ไฟฟ้าก็จริงนะฮะแต่ว่ามันมีความอึดทาง พิเศษค่อนข้างเยอะนะครับ ดีเลยนี่แหละต้องจับเลยครับจังหวะนี้นะฮะต้องโยนบอลเลยนะฮะ โอ้โหมีโปเกบอล4ครับเวรกรรม ลืมเตรียมบอลมา ลองดูครับลูกแรกนะครับ โอ้โหลูกแรกก็เด้งแล้วดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรครับเอาใหม่โอ้โหดอคอเทลครับ เป้าหมายถัดไปคือมันจะต้องไปเมืองใหม่ครับเมืองมันต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนนะ ถ้าเราจัดการมันไทยตรงนี้ไม่ได้เราก็ผ่านไปไม่ได้นะ1 2โอ้โหไม่ได้นะครับ หมดเหลือโปเกบอล2ลูกครับ แล้วก็เหลือเกสบอลลูกหนึ่ง เอ้ยโอ้โหจะตายละแหม่งเอ้ย ฮิวตัวเองก่อนเอ้าโอ้ยไม่ใช่อันนี้มันแก้สถานะนะครับต้องอันบน โอ้โหเหลือขวดเดียว <laughs> โอ้ยมันยากจนขนาดนี้นะฮะ จัดไปครับ Super Potion ครับเพิ่มพลัง70หน่วยนะฮะ อ่ะโอเคได้มา43เต็มมาเลย ต่อครับ เดี๋ยวโยนบอลดีหน่อยแล้วกัน คิดว่าโปเกบอลคงเอาไม่อยู่นะฮะ อ๋อขออภัยครับเมื่อกี้มันเป็น Ultra Ball นะไม่ใช่ Great Ball เมื่อกี้พูดผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกนี้ไม่ได้ผมจะโยน Ultra Ball ละ ไม่ได้ว่ะ เพราะว่ามันเหลือโปเกมอนลูกเดียวนะ สงสัยต้องโยน Ultra Ball เอ้ยโอ้โหสงสัยต้องโยน Ultra Ball จริงๆแล้วนะครับ อ่ะวัดกันเลยแล้วกันไม่ได้คือไม่ได้ครับไม่ได้ผมก็ต้องฆ่าทิ้งนะ ก็คงไม่จับอะครับตัวนี้1 2 3อ้าวได้เฉยเลยครับเรียบร้อย มันไทย ในเสร็จชละ จริงๆต้องเป็นอุซกกี้นะ ถือเป็นมันไทยก็ดีเหมือนกันได้เป็น Pokemon น้ำมานะฮะ Pokemon น้ำเราก็มีในคลังแล้วคือซนิกเมะนะฮะแต่ยังไม่ได้มาใช้งานเลยนะ อันนี้เป็นธาตุบินได้ด้วยนะครับคิดว่าน่าใส่ TM บินได้หรือเปล่าอย่าไปดูกันอีกทีนึง ตั้งชื่อนะครับ นี่ดีกว่า นี่ครับฮอคแล้วกัน SA ไม่รู้อะคิดอะไรได้ก็ตั้งไปก่อนโอเค อ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวกดโอเคครับ จึงเรียบร้อย อ่ะโอเค ไปกันต่อนะครับ อะไรอ่ะเอาได้ berry pot มานะครับผม เป็น key item นะฮะอ่ะนี่เราไปสำรวจพื้นที่เอ้ยโอ้ได้ Oran Berry มานะครับ โอเคโอ้ได้ Pecha Berry มานะครับ โอเคก็บอกว่าเอาไปปลูกก็ได้แล้วก็เก็บได้อะไรอย่างงี้นะ อ่ะเราไปสำรวจกันนะฮะเดี๋ยวไปทางด้านบนก่อนเอ้ยใครโทรมาช่างแม่งเหอะ ทางนี้ไปไหนได้นะฮะ เอ้ยมีโปเกบอลอยู่ลูกนึง ปาปายาเบอร์รี่ <laughs> ปายาป้าเบอร์รี่นะฮะ อ้าวถนนใหม่โอ้โหจับ Pokemon ได้1ตัวนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ยังไม่สู้ครับอ๋อขวาเป็นป่าโอเคเดี๋ยวไปทางขวาก่อน เมื่อกี้เหมือนจะมี3แยกนะเดี๋ยวดูทางขวาแป๊บนึง ถ้าตาม map อะคือมันขึ้นไปข้างบนแหละฮะ นะถ้าตาม map นะแต่ว่าขอไปทางขวาแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยคุ้นๆนะฮะคุ้นๆนะทางนี้ เหมือนทางที่เรามาตอนแรกหรือเปล่านะฮะ แล้วทำไมเราถึงไม่ได้มาทางซ้ายนะฮะ อย่าบอกนะว่า ฟอสซิลครับโอเค โอเคโอเค ทางขวานี่น่าจะเป็นเมืองถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะจริงด้วยครับ ยิมที่เราผ่านมานะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วนะฮะ ไปซื้อยากับซื้อบอลก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โหแบบ เหลือโปเกบอลแค่ลูกเดียวนะ เดี๋ยวซื้อให้ครบ อ่ะโอเคประมาณนี้5ลูก แล้วก็ ซื้อในส่วนของไอ้นี้ด้วย บอลฟ้านะครับ Get Ball นะฮะ Get Ball เราไม่มีนะครับจัดไปนะฮะ Ultra Ball คงไม่ต้องใช้นะฮะ แล้วก็ซื้อยาอีกสักหน่อยนึงนะฮะซื้อยาอีกสักหน่อยนึงอ๋อ antidote ด้วยนะฮะ เอ้ไม่ใช่ antidote เดพวกยาเพิ่มเลือดแล้วก็พวกยารักษาสภาวะปกตินะฮะเราก็ต้องซื้อไว้ด้วยนะ นี่ครับ antidote นะครับผม potion เนี่ยผมจะไม่ซื้อนะผมจะซื้อเป็น hyper potion นะครับเพราะว่ามันเพิ่มเลือดน้อยนะ ส่วนในของผิดปกติเนี่ยผมก็จะไล่ซื้อให้หมดนะฮะติดไว้ก่อนสักอันสองอันนะครับ กรณีเราอยู่ระหว่างทางแล้วกลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ไม่ทันนะครับ มีไว้ติดตัวก็ดีนะ ก็อย่างเกมภาคเนี่ย Gen 2เนี่ย มันสามารถกลับไปเมืองบ้านเกิดได้แล้วก็ไปคุยกับแม่นะจะได้เงินเต็มเลยนะ เพราะว่าเงินส่วนใหญ่มันจะถูกเก็บไว้ที่แม่นะ ดูดิ เงินติดตัวโคตรน้อยนะฮะ อ่ะ ไป โอเค นี่ครับ ไม่มีอะไรละ ขายได้ไหมมีอะไรขายไหม ขอเซลหน่อยดิ โอ้โห ไม่มีอะไรขายได้เลย ไม่มีอะไรขายเลยนะฮะ อ่ะ ไม่มีก็ไม่มีนะครับ ก็ตามสภาพครับ ไป อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยแล้วกันนะฮะสำหรับ จุดที่เราจะไปกันต่อนะครับ ไปทางด้านบนนะฮะ ก็มีเทรนเนอร์อยู่ระหว่างทางค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มี Pokemon ให้จับด้วย เราสามารถที่จะปรับ Pokemon ได้นะครับ ถนนหมายเลข37นะฮะ เป็นถนนเส้นใหม่นะครับ เราจะต้อง จับให้ได้สักตัวหนึ่งนะฮะ ตามกฎ randomizer นะตามกฎ Nuzlocke นะครับ เราเจอ Pokemon ได้1ตัวนะครับ ต่อ1แผนที่คือตัวแรกเท่านั้นนะที่เราจะจับได้นะ ตัวที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็คือเราต้องสู้เฉยๆนะ จับไม่ได้นะครับ เป็นกฎนะ จับก็ต้องจับให้ได้ครั้งเดียวนะครับผมโอเคผมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดเดิมแล้วนะฮะ จุดที่เราเป็นทางแยกนะเราขึ้นไปทางด้านบนนะครับ ถนนหมายเลข37นะครับ เราจับ Pokemon ใหม่ได้1ตัวนะ แต่ว่าผมยังไม่จับนะ ผมจะสู้ก่อนแล้วกัน กับฝาแฝดตัวน้อยนะฮะ อันนี้จะเป็น battle นะครับผม double battle นะฮะ สู้2ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวดูซิเขาจะส่งตัวอะไรมาสู้กับเรานะฮะ เป็น randomizer นะฮะ โอ้โห ส่งสลิปเปอร์นะครับ กับ เป็นลับนะครับผม จัดไปนะ Pokemon น้ำ1ตัว สะกดจิตตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาเชดอนออกก่อนแล้วกัน เอาโฟอีฟมาเล่นดีกว่านะฮะ เพราะว่าเชดอนไม่น่าสู้ไหวนะครับ อ่ะ มา อันนี้ก็โจมตีไปก่อนเลยใช้ ใส่ตัว Pokemon น้ำครับ Charge Beam มา โอ้โห เจอท่าสะกดจิตก่อนเลยครับของสลิปเปอร์นะฮะ ตายไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ครึ่งหลอด มา Charge Beam ครับ Pokemon น้ำครับ แพ้ไฟฟ้านะครับ แต่ Charge Beam มันพลังโจมตีมันน้อยไง 50 เองนะฮะ อ่ะ ถือว่าได้อยู่ ถ้าเป็นพวกท่า Thunderbolt นี่คือตายครับ โจมตี 100 นะ เฮ้ย โอ้โห งานงอกแล้ว แม่งใช้ skill ธาตุบินได้ลืม Pokemon ธาตุต่อสู้แพ้ธาตุบินนะฮะผมคูณ2เลยนะ เวรกรรม มา ก็ลองดูครับ ก็ลองดูมา โอ้โห เจอ Extra Sensory นะครับ ถ้าพลังจิตนะครับ สะกดจิต นะโอเคได้อยู่ครับ จัดไป Charge Beam น่าจะตายนะ เปี้ยง โอเคเก็บไป1ตัวนะครับ นี่มา ยิ่งใช้ยิ่งโจมตีแรงนะครับท่านี้ ฟูลเลเวล21แล้วนะครับผม ครับจัดไปครับเดี๋ยวนี่ก่อนเลยโบะเข้าไป ต้องเจอกับShadow Ball นะครับ สะกดจิตต้องเจอกับผีนะ นี่ครับ น่าจะเข้าเนื้ออยู่ท่านี้ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ โอ้โหแม่งใช้สะกดจิตคืนแต่ไม่เป็นไรครับ เราเป็น Pokemon มะแรงนะฮะ เอ้ย แมลงมันก็แพ้โอ้ เวน โอ้โหตารางธาตุ ต้องเข้ามาในหัวแล้ว <laughs> ไปเอา pokemon ที่แพ้ทางให้เขาอัดโอ้โหตายเรา อ่ะไม่เป็นไรเอาตัวรอดมาได้อยู่นะครับเรียบร้อย เกือบแล้วแม่ เกือบไปอยู่ในกล่องแล้วครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจับ pokemon กันดีกว่านะครับก่อนที่จะขึ้นไปข้างบน ทุ่งหญ้าตัวนี้น่าจะมี pokemon อะไรให้จับบ้างนะครับจัดไป pokemon ตัวแรกของแบบนี้ก็คือ โอ้โห มาทำไม มีอยู่แล้วนะครับเอลฟี่นะฟักไข่ด้วย จบเลยนะฮะ เศร้าใจ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ Pokemon Center ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ มาแล้วครับโอ้โหเจอเลยครับ1คนนะฮะ มา ดูแค่ว่าเขาจะใช้ pokemon ตัวไหนนะครับ1ตัวนะฮะโอ้โหไม่เยอะเท่าไหร่โอ้ยลาพาสนะครับผม ผมว่าแมลงนะฮะจัดไปเลยครับแมลงกับแมลงก็ได้นะ จัดไปเลยครับนี่เอ้าโดนตีไม่โดนโอ้ยเอ็กซิเซอร์ครับโดนไปดิ โอเคได้อยู่ครับจัดเลยครับสู้ได้นะครับสบายๆนะฮะ ไอ้เอาใจที่นึง Aqua Tail ไอ้ยังโอ้โห เจอเทกานินใช้ Aqua Tail ได้อะ <laughs> เอ้ยเอ็กซิเซอร์ โดนแล้วครับ โอ้ยครึ่งหลอดแล้ว มา ยอมที่ไหนอะครับจัดไปเลยครับไม่เหี้ย Signal Beam หน้าแหกหมอไม่รับเย็บ เรียบร้อย Critical Hit โอ้โห super effective ด้วยนะครับ อ่ะง่ายๆเลยครับสำหรับ เทรนเนอร์คนนี้นะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ โอเค ทางบนมีผลนาบิคอน3สีเลยนะครับอันนี้เอาไว้ทำโปเกบอลได้นะครับ บ้านที่ทำ Pokemon ก็อยู่ยิม2นะครับ เดี๋ยวมีท่าฟลายแล้วเดี๋ยวย้ายกลับมาทำให้ดูนะ เก็บไปก่อนนะฮะ โอเค ลูกที่2เป็นสีแดงนะครับต้นใบเป็นสีฟ้านี่ครับ เก็บอีกต้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเดินย้อนลงมาแล้วขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่งนะ จัดไปครับ Blue Apricot นะครับ ไปครับลงมา อ่ะเรียบร้อยไป เล็งให้ดีนะครับ มันจะมีแค่บางจุดเท่านั้นแหละที่ไม่เจอ Pokemon นะครับ ถ้าเกิดใครดู speedrun นะครับ speedrun ของเว็บต่างประเทศนะครับ มันจะแนะไกด์ในการ เล่นยังไงให้มันเร็ว เล่นยังไงให้มันไวนะครับ มันก็จะมี trick ต่างๆนะครับ โอ้โหสองคนเปล่า เอ้ยสองคนจริงด้วยฮะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ speedrun ของ Pokemon หรือเกมต่างๆ ก็แนะนำเกมมาบอกกันได้นะ เดี๋ยวจะ มาทำให้ดูนะครับผม เพราะว่าคลิป speedrun อ่ะมีประโยชน์มากๆนะสำหรับใครที่เล่นเกม Pokemon นะครับผม มาครับ โอ้โห มาตาโดกัสกับกอมเบนะฮะ Pokemon พิษกับnormal นะฮะ อ่ะจัดไปนะครับ เดี๋ยวจัดท่านี้ก่อนเลยนะครับ โหดๆเลย นี่ไง เลือกมาตาโดกัสแล้วกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ ใช้ Charge Beam เอ้ยไม่ใช้ Charge Beam Signal Beam นะฮะ ใส่กอมเบแล้วกันนะฮะ น่าจะทะลุอยู่นะครับผม กอมเบยังไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นคาบิคอนเนี่ยมันจะอึดกว่านะครับ ครึ่งหลอดถึงไหม โอ้โห เกือบตายนะครับไอ้เหี้ย Signal Beam เวรกรรม โอ้โห เจอ Cross Poison นะครับ โอ้ย เจออัพลอด้วยครับ ตึ้ม โอเค อ่ะ ต่อเลยครับ นี่ครับ แม่งโดน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หาหนักๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดนพันใส่ก่อน เลือดลดนะฮะ เลือดลดนะครับ จัดมาอีกทีหนึ่งโอ้ย ได้ไหม โอ้โห แม่งให้ดูดไม่เข้า <laughs> เวรกรรมนะฮะ ไอ้เหี้ยโดนไปดิ1 ใน 4ก็ได้วะ เออ โอ้โหเฮ้ยระเบิดเหรอ Luster Pulse เฮ้ย โอ้โห 1 ใน 3ครับ เกือบตาย โอ้จะอัพรออีกแล้วครับ รอใคร โอ้โห ลิซ่าโดนครับ มา ขอคืนด้วยนะครับ มา ขอหนักๆนะฮะ ขอหนักๆ อีกทีเดียวตายแล้วเนี่ย นี่ไงโดนไปดิ โดนครับ โอ้โห ตายไหม โอ้โห เวน โอ้โห ตาย เราอะตายครับ Luster Pulse เอ้ย รีบกลับไปนอนเอ้ยอัพรอใคร โอ้โหโชคดี รีบกลับไปนอนครับอันดับแรกเลย เดี๋ยวให้ลิซ่าโจมตีไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา นี่เอาเลยตัวนี้แหละเอาให้แม่งจบไป เอาตัวนี้ไปเก็บก่อนนะฮะไม่ไหวจริงๆ โอ้โหปังก็ตายนะครับมา ช่วยหน่อยโฟอีฟ ความหวังหมู่บ้าน ไปครับเลเวล21ฮะไอ้เหี้ยลาวา เอ้าเฮ้ย เวนโอ้ยแม่งเอ้ย เอ้ยโดนทุกตัว <laughs> เอ้ยท่าหาอะไรวะเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้มันเป็นท่าโจมตีตัวทุกตัวหรือว่าเป็นท่าที่เราเลือกผิดเองวะ <laughs> เวรกรรม แม่งเอ้ย อ้าวได้ Seed Bomb มาครับ ท่าใหม่นะครับ ระเบิดเมล็ดพืชนะครับ80แม่งเอ้ย70โอเค แรงกว่าก็จัดไปนะฮะ โอ้โหโฟอีฟเป็นติด burn เลยครับ เลื่อนรถตลอดเวลา โอเคพอได้อยู่นะครับไปโอ้โหโดนอีกแล้วครับลดตลอดเวลาครับ อุ้ยเอเลคิดนะฮะ เอเลคิดกับ เฮ้ยตัวนี้ใครอ่ะ โอ้ยซาโบเนียนะครับอันนี้เป็น Pokemon ของแกงเราเกตนะ มาจัดไปครับซาโบเนียเป็นธาตุ พืชกับพิษนะส่วนเอเลคิดเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวฮิวก่อนแล้วกัน แก้ไขเอ้ยไม่ใช่ Antidote มันเป็นไอ้นั่น นี่ไม่ใช่ Wake Burn โอเค Burn heal โอเค ปึ้งเดี๋ยวปั๊มเลือดอีกนิดนึงนะฮะ เสียงตายมากเลยอ่ะ เท้าไฟตายครับ เท้าเดียวจอดก็เป็นธาตุพืชนะแพ้ไฟนะก็จบแล้วครับ เหลือเอเล็กคิดตัวเดียวนะ จูจูจูอย่าขยับ เฮ้ย Dark Void แม่งมีท่า Dark Void ด้วยเหรอ โอ้โหงานงอกเลยแม่งหลับเวนเอ้ย มีท่า Dark Void ด้วยเหรอวะ โอ้ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเอเลคิดนะฮะ มีท่า Dark Void ด้วยโอ้โห แม่งเหมือนท่ากลืนฝันนะครับ โอ้โหดู เดี๋ยวแก้ก่อนนะฮะแก้ก่อน นี่ไง ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวโอ้โหแล้ว ยารักษาอเวกเนี่ยมันมีแค่ขวดเดียวนะครับต้องเลือกแล้วล่ะ Shock Wave โอ้โหโดนอีกแล้วครับตาย ยัง โอ้โหโอ้ยโห1 ใน 4แม่งหลับต่อครับ เดี๋ยวต้องจัดกันแล้วต้องแก้ก่อนนะฮะไม่ไหวจริงๆนะฮะมันทำอะไรไม่ได้นะ นี่ครับ Awaken นะครับมา ใช้กาลิซ่าก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาโฟอีไปเก็บก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่า ไม่ไหวจริงว่ะ เอาตัวหลักก่อนแล้วกันตัวหลักนะฮะ มันไม่ตื่นสักทีนะ มาครับ แล้วก็ก่อนจะไปนะก่อนจะไป เฮ้ยได้10เองอะโคตรน้อยเลย นี่ครับ Super Potion ก่อนแล้วกันนะฮะจัดให้ปังก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาปังออกมานะฮะ เดี๋ยวปังออกมาครับสลับกับอีฟแล้วกันโฟอีฟนะฟีฟไปเก็บแล้วก็เอาปังมาโอ้โหเจอ Shock Wave อีกแล้วครับ1 ใน 4หรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหลิซาโดโดนบ้างครับลิซ่าโดนนะฮะ โอเคอยู่ครับจัดไปครับ ใช้เด่นพันดีกว่านี่ ดูดเลือดนิดนึงนะฮะ จะได้ไม่ต้องใช้ยานะครับ เปลี่ยนตัวเอาปังออกมาโอเคมา ลองดูอย่าใช้ Seed Bomb ด้วยนะครับท่าใหม่นะฮะ Seed Bomb ไอ้เหี้ยโดนไป ดูดเลือดนะครับผม เฮ้ยโอ้โหได้เยอะอยู่นะฮะเจ๋ง ไอ้เวรกรรม ติดอัมพาตอีก โอ้โหมีท่า Horn Attack ด้วยอ่ะ มาครับจัดไปทีนึงนะครับ เขาเรียกว่าดูดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะ โอ้โหโดนอีกแล้วครับ ไอ้เหี้ยโดนไปดิ ไอ้ระเบิดระเบิด นี่เรียบร้อยครับ <laughs> เจอระเบิดเข้าไป โอเคเรียบร้อยนะฮะ โอ้โหนึกว่าไม่รอดซะแล้วนะครับ โหเอาเรื่องเหมือนกันนะ เจ้าสาวสองคนนี้นะครับไป โอเคครับเรามาโผล่เมืองใหม่แล้วนะครับ อันดับแรกเลยครับ Pokemon Center ครับ <laughs> ให้ไวเลยนะฮะ โอเคเอ้ยใครอ่ะ เขาเป็นใครนะฮะ ชื่อบิลนะครับชื่อบินนะฮะ อ๋อ เขาพูดถึงเรื่อง Pokemon trade นะครับการแลก Pokemon นะฮะสักอย่างหนึ่งเนาะโอเคไม่เป็นไรนะฮะมาฮิวก่อนแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเดินสำรวจเมืองก่อนนะ โอเคครับหลังจากที่จัดเตรียมเป็นสิ่งที่อยากต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นบ่อน้ำอยู่นะครับ ถ้าพูดถึงบ่อน้ำเนี่ยผมก็จะสามารถจับ Pokemon ได้อีกตัวหนึ่งนะครับผม เรามาจับกันเลยดีกว่านะฮะว่าในบ่อน้ำบ่อนี้ครับจะมี Pokemon ตัวไหนให้เราจับกันบ้างนะฮะ ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้เดินเข้ายิมนะครับเขาบอกว่าหัวหน้ายิมอยู่ในหอคอยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตามอีกทีนึง แต่ก่อนอื่นผมขอจับ Pokemon ก่อนแล้วกัน Pokemon ในเมืองนะครับ จับได้นะครับ เป็น Pokemon ตัวใหม่นะครับ เหมือนเป็น ฉากใหม่ฉากหนึ่งนะ มาแล้วครับ Pokemon ตัวนี้ก็คือ เฮ้ยหูย ไอ้ร่างเล็กของอินามูนี่หว่า Pokemon น้ำแข็งนะฮะจัดไปเลยครับ มา โอ้ยเลเวล10อ่ะเนี่ย เวรกรรมเดี๋ยว หาตัวแทนก่อนนะครับ เอามินนี่ไหม น่าจะยืนให้แทงได้อยู่ <laughs> มี2อย่างนะ กลัวอัดแรงแล้วมันตายครับ หรือไม่ก็เราก็ต้องปาบอลนะครั้งเดียวนะครับ อุ้ยเจอโควิดนะฮะ โอเค อุ้ยได้อยู่นะครับ ยืนแทง โอ้โห อัดไม่ได้วะ ท่าของกาเบสแต่ละตัวนี้โคตรโหดนะฮะ โยนบอล เดี๋ยวไม่เอาดีกว่า เอาตัวโหดๆมายืนหลอกมัน ยืนขู่มันก่อนนะฮะ แล้วก็โยนบอลเลย เลเวล10น่าจะโยนครั้งเดียว ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องอัดก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูแล้วกัน พอจะมีอยู่นะฮะ จัดไปเลยครับ อุ้ย มาอยู่กับเราดีกว่า ผมว่าน้ำแข็งเราไม่มีด้วยนะ 2 3 เอาได้เลยนะครับ นั่นไง เรียบร้อยครับ ก็ได้ Pokemon มาใหม่นะฮะ นี่ร่างใหญ่เป็นแมมมอสนะ อิโนมูนะ เราตั้งชื่อเลยแล้วกัน ผมตั้งชื่อแล้วล่ะ มูมู ชื่อมูแล้วกันนะ มูหรือหมูก็ได้ แล้วจะเรียกนะ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อมูแล้วกัน คิดไว้ตั้งแต่ตอนจะจับมาแล้วนะฮะ ว่าชื่ออะไรนะครับ มา เรียบร้อยนะครับ มา โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปหอคอยแป๊บนึงนะฮะ นี่ครับ เฮ้ย Pokemon ในตำนานนะฮะ เอ้ย เห็นอะไรเปล่า เห็นอะไรเปล่า เดี๋ยวให้ดูทีนึงนะครับ เห็นอะไรเปล่า โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับช่วยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าครับผม See you again สวัสดีครับ